สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปรียบเทียบลำโพง 2 รุ่นด้วยกันนะฮะ ทางซ้ายจะเป็นตัว Focal รุ่น RCX 165 ตัวนี้เป็นลำโพงแกนร่วมแบบ 2 ทางนะครับ ตัววูฟเฟอร์ทำมาจากวัสดุโพลีส่วนขอบลำโพงทำมาจากวัสดุยางนะฮะ ทางขวาจะเป็นตัว AudioQuart รุ่น AQ-CX65S ตัวนี้เป็นลำโพงแกนร่วมแบบ 2 ทางนะครับ ตัววูฟเฟอร์ทำมาจากกระดาษนะครับ ส่วนตัวขอบลำโพงเนี่ยทำมาจากซิลิโคนแบบนิ่มนะฮะ ตัวขอบลำโพงของตัว AudioQuart เนี่ยจะมีความหนาแล้วก็นิ่มมากกว่าตัว Focal เนี่ยขอบนะฮะลำโพงจะมีความแคบแล้วก็มีความแข็งกว่า เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเสียงกันดูนะครับว่าการชกข้ามรุ่นระหว่าง Focal แล้วก็ AudioQuart เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่า AudioQuart ก็สามารถที่จะสู้กับ Focal ได้ แต่รายละเอียดก็ยังสู้ Focal ไม่ได้นะ โดยเฉพาะในส่วนของ ตั้งแต่ย่านเสียงกลาง จนถึงเสียงแหลมเป็นต้นมา ตัว Focal เนี่ยค่อนข้างที่จะขับง่ายแล้วก็เสียงพุ่งมากกว่านะ เสียงมีความชัดเจนแล้วก็รายละเอียดที่ดีกว่า AudioQuart เนี่ย พอสลับกันระหว่าง Focal แล้วก็มาที่ AudioQuart AudioQuart จะได้ความนุ่มน่าฟังไปเลยนะ เสียงไม่จัดเท่ากันกับตัว Focal ส่วนลูกเบสนะเบสของ 2 ตัวนี้มีความใกล้เคียงกัน แต่ถ้าฟังดูดีๆนะตัว AudioQuart เนี่ย จะได้ความนุ่ม แล้วก็ได้ความลึกกว่านิดนึงนะฮะ ก็ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะชอบนะฮะเพราะว่า 2 ตัวนี้ราคาต่างกันเยอะเลย แล้วก็ เรื่องของเสียงก็แตกต่างกันอยู่ ทีนี้ถ้าใครสนใจลำโพง 2 ตัวนี้นะฮะ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ ส่วนใครที่ชื่นชอบการนำเสนอคลิปในลักษณะนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกล่าวกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามและการรับชม สวัสดีครับ